แล้วกันใช่ไหมครับ ก็เนี่ยแหละครับมันเป็นเรื่องการ connect กันระหว่างความรู้สึกของคนที่เรารักและคนที่รักเรา
อืม
ยิ่งเวลาผมไปเล่นตามงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเรามีการปฏิสัมพันธ์กับคนดูคนดูร้องเพลงเราเราร้องเพลงกลับไป เพลงมันก็ให้ความหมายที่ที่ต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน
อ่ะอย่างจีนเป็นไงบ้างร่วมงานกับศิลปินกลุ่มรุ่นพี่
ก็จริงๆก็โตมากับเพลงของ โปเตโต้ ด้วยครับ จริงๆก็ทุกคนเลย
นี่นี่บีบมืออยู่นะบีบมืออยู่นะโอเคโอเคโอเคเออ
<laughs> ก็คือคือทุกคนคุ้นกับเพลงของ โปเตโต้ อยู่แล้ว เพราะว่าตอนช่วงสมัยแบบมัธยมอะไรก็เล่นเพลง โปเตโต้ กัน <laughs> กลับขึ้นมากลับขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อนผมก่อน
ครับ
ก็จริงๆแล้วคืออ่ะอย่างเช่นเพลงขอบคุณที่รักกันเนี่ย ปกติแล้วเราก็จะเจอกันบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอาจจะมีตอนงานปัจฉิม หรือมีตามงานสำคัญอะไรต่างๆ ที่พูดถึงเรื่องการแบบขอบคุณหรือว่าพูดถึงเรื่องมิตรภาพหรือ
อืม
เรื่องแบบว่าความเชื่อมโยงในสายสัมพันธ์อะไรสักอย่าง
พอพอมีขอบคุณที่รักกันเสริมนิดนึง มันก็เลยเหมือนทำให้รู้สึกว่าตอนเนี้ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือมีวงดนตรีที่เป็นแบบ rising star เพื่อที่จะมาเชื่อมเชื่อมยุคเชื่อมสมัย
ครับ
ก็คือมาเป็นคุณไง
ดีใจมากครับเป็นเกียรติสุดๆเลยฮะ
ครับ ครับ
น้ำตาจะไหล
แต่ของโอลี่มันเดย์เพลงอะไรนะ
ครับผม เพลงบรรยากาศครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาจากเรื่อง
ก็สำหรับในมุมของผมเนี่ย เออเพลงบรรยากาศเนี่ย ถ้าถ้าถูกเล่นใน festival เนี่ย ก็คือมันจะเป็นเพลงที่พอ intro ขึ้นมาเนี่ย ก็คือคนจะเริ่มกระโดดกันละ มันเหมือนเป็นการที่เพื่อนได้มาสนุกกับเพื่อนในเอ่อในในการแบบว่ามาสร้าง moment อะไรกันแบบว่า ปกติแล้วจะเห็นแบบว่าคนเอาเพลงบรรยากาศไปใช้ในแบบ content ที่แบบไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
การปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรแบบนี้ไปคอนเสิร์ตไป festival กับเพื่อน
ครับ
ก็มันก็จะอยู่ใน
บรรยากาศแบบนี้
ในใช่ใน moment แบบนี้ ก็เลยเลือกเป็นเพลงนี้มาครับ
อย่างการทำงานร่วมกันเป็นไงสองวงมัน connect ติดกันไงเพราะว่าต้องขึ้นต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆแล้วเราใช้คำว่ามันเรื่อง generation มันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้เราห่างกันขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เล่นดนตรีเหมือนกัน เราก็เชื่อมเชื่อมโยงใช่
ใช้ดนตรีเป็นตัวเชื่อมอะเนาะ
เติมเต็มทุกจังหวะดนตรีครับผม
คือ เออช้างเต็มเต็มคำว่าเพื่อนไปเลยครับอืม
ใช่ครับผม
น้องเก่งมากครับ แล้วก็เวลาทำงานร่วมกันคือด้วยความที่ว่าระบบปฏิบัติการถูกอัปเดตเวอร์ชั่นบุคลิกภาพได้แบบในวันปัจจุบันแล้วเงี้ยผมแล้วก็วงดนตรีโปเตโต้เนี่ยยังกลายเป็นว่าเหมือนเราก็ต้องเรียนวิชาบางอย่างไง
โอ้
จากการทำงานของเขาอะไรเงี้ยมันก็มันก็ได้ประโยชน์แล้วก็มีการแบบเกื้อกูลกัน เก่งอะ
โอ้ไม่ขนาดนั้น
จ
แต่ชมชม
ไอ้ผมพูด
อย่างนิกกี้เป็นไง
ชม
จริงพูดจริงพูดจริง
บ้างเราอยู่กับ
ครับพี่
ช้างเป็นครอบครัวช้างมาโดยตลอด
ครอบครัวช้างอยู่แล้วพี่แล้วทั้งโปเตโต้แล้วก็โอลี่บันเดย์นี่คือเพื่อนผมนะ
อ่า
เพื่อนผมหมดนะเนี่ย
ฟ้าหรือสาย
นี่พี่โอมเขาเพื่อนผมนะ
อันนี้อันนี้เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
นี่เพื่อนผมนะครับ
มาดูหน้าพี่โอม
เพื่อนใหม่
รู้รู้จักพี่ปั๊บก่อนแต่มันก็มาซีกับพี่โอมด้วยอ่าเป็นเพื่อนกันโอ้โหพี่โอมซีผมไหมล่ะ
ด้วย รู้จักนิกกี้ไหมครับ
เติมเต็มคำว่าเพื่อนเสมอ
เติมเติมเต็มก็ตั้งแต่บ่ายแล้วพี่ แล้วที่สำคัญคือผมเนี่ยโตมากับโปเตโต้แต่พอเราโตแล้วเนี่ยเราก็ฟังโอลี่มันเดย์เหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยผูกพันอ่ากับทั้งโปเตโต้แล้วก็โอลี่มันเดย์นะครับเพราะว่า music เนี่ยมันเชื่อมทุก gen เข้าหากันอยู่แล้ว แล้วเราตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็ฟังขอบคุณที่รักกันมาอ่าพอโตขึ้นแล้วก็ฟังบรรยากาศ แล้วเรื่องจริงนะคุณคุณอย่ายิ้มนะครับ
มีเพลงอื่นไหมเพลงอื่นเพลงอื่น
เรื่องจริงนะครับ
อ่ะเพลงอื่น
ผม
เชื่อเชื่อ
ร้องได้ทุกเพลง
อ่ะโอลิเวอร์เดย์นอกจาก
ก็คนอย่างเธอก็ไม่เคยสน
อ่าใช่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 ใครก็ได้ก็ได้
เพลงเขาเพลงเขาเพลงเขาอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพลงเขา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 แต่ว่าไม่ใช่คือผมมามาเล่น ที วี ซี ด้วยเพราะว่าชีวิตจริงอ่ะผมเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาพี่
อ่า
เวลาเราเราไปเที่ยวตามร้านอะไรต่างๆอ่ะพี่มันจะมีเพื่อนน่ะที่คอยแบบชอบขอเพลง
อ่า
อ่า
ชีวิตจริงคือแจ็คแฟนฉันเนี่ยเมื่อก่อนเขาจีบใบหมอน
อ่า
อ่าเขาจีบใบหมอนเขาก็เลยให้ผมเนี่ยขอเพลงบรรยากาศเราก็ยื่นเพลงไปให้ก็เหมือนในทีวีซี
อ่า
มาจากชีวิตจริงอะไรเงี้ยพี่
อ่าแล้วอย่างนิกกี้ถ้าเขาขอเพลงของพี่ปั๊บอยากเพลงขอเพลงอะไร
อ่า
ขอพี่ปั๊บโอ้ผมรักทุกเพลงครับพี่ปั๊บขอบคุณที่รักกัน
อ่า
ผมจะเป็นแฟนคลับเขาจริงๆล่าสุดเขาไปเล่นที่เดิมผมก็ไปเชียร์เขาอ่าแล้วก็เดี๋ยวเชียงใหม่ผมก็ไป
อ่า อ่า
อ่าผมรักเขาจริงๆพี่
อ่า
พี่ปั๊บพี่รักผมไหมพี่
ไม่แต่แต่แต่จริงก็ผมก็มีความผูกพันกับนิกกี้มาแบบก็เกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ครับ เจอตั้งแต่เด็กๆพี่ใช่
ใช่จริงๆมันเรามีความผูกพันกันทางความรู้สึกอยู่แล้วก็เลยโอเค
อืม ครับ โอเคผมถอยไปดีกว่าพี่พูดต่อเลย
อยากให้ทั้งสามคนเป็นตัวแทนฝากกับไอ้นี่แคมเปญเติมเต็มเพื่อมันเป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับ เติมเต็มทุกจังหวะดนตรีช้างเติมเต็มทุกความว่าเพื่อนคอนเซปต์สำคัญในวันนี้นะครับจริงๆแล้ว ทางช้าง Music Connection นะครับมีการเดินทางมาแบบอย่างยาวนานแล้วก็ ถ้าสังเกตดีๆในในหนึ่งปีเนี่ยในงานงานจะมีงานช้างเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็มีแทบจะตระเวนออกไปเจอกับเพื่อนๆเอาดนตรีไปเชื่อมความรู้สึกกันเอาดนตรีไป
ใช่
connect ถึงกันและกันเนี่ยโอ้จริงๆแล้วในปีหนึ่งก็หลายหลายร้อยแต่ถ้ารวมๆเนี่ยเป็นพันเลยไง
เป็นพันเป็นพันเลย
ซึ่งเยอะมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเป็นเป็นอีกหนึ่งผลงานที่พวกเราทั้งสามทั้งเขาเรียกว่าสามได้ไหมโปเตโต้โอลิมันเดย์แล้วก็นิกกี้
ครับ
ผมไปด้วยครับพี่
นะครับจริงๆอ่ะผมต้องฝากผมกับโอลิมันเดย์เนี่ยเพิ่งโผล่เข้ามานิกกี้เขาอยู่มานานแล้วนะครับสำหรับ่
ใช
อืม
ช้างนะครับก็ยังไงฝากฝากตัวด้วยแล้วก็มีโอกาสน่าจะเจอกันตามทั่วประเทศ